ชยกายมาเจสันเตนะโสมวิ วามุรินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิปัจจังวิหายมติสัจจกวาทเทโตวาทาพิโรปิตมนังอธิอันทภูทังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธังวิพุทธังมหิติงโปเตนะเทระพุทธเทนะสัมมาปยันโตอิตัวปเทสวิธินาชิตวามุรินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุตาอธิติพุทธเทนะสุตาสหัส ธัมมังวิสุทธิชุติเมสิภกานิทานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาถาทายโยวาจโนทินาทิเตสระเตมะทันเตหิตวานะเนกวิวิธานิสุปัตถวานิโมขังสุขังอภิสัมเมยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังตัวเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิโพธมังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันตัวโพธิยาโมเลสากยานังตันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตพัลลังเกสีเสอภวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอัปปปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยสังธัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิสัตวานรพันธาเต อาคา ทิเน
ภวตุสา
มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสติ ภาวันตุเต
กี่โมง วางกันโมงเลยครับ
สาม
เสา สี่ห้า
แม่แม่แม่
สามโมง โมงมาสามโมง แต่สามโมงนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ข้าวนี้ ข้าวนี้ ข้าวนี้ข้าวนี้
เราเรียกเลย